สวัสดีค่ะ ชื่อเมธาวีลีลาเลิศวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นมิวค่ะ มาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ สายการเรียนวิทย์คณิตค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะห่างหายจากการสอบสนามจริงไปนานมากเพราะว่าโควิดใช่ไหมคะแล้วก็เลยคิดว่าถ้าสมมติได้มาสอบ mock อะค่ะก็จะได้เผชิญกับสถานการณ์ที่กดดันอีกครั้งค่ะคือหนูรู้สึกว่าถ้าเราสอบสนามจริงอะค่ะเราจะได้เห็นเพื่อนๆรอบข้างว่าแบบเขามีความพร้อมมากแค่ไหนหรือว่าลักษณะที่เราจะอยู่ในสถานการณ์จริงอะค่ะเราจะรับแรงกดดันได้ไหมค่ะ หนูคิดว่าหนึ่งคือเราจะได้รับแรงกดดันเราต้องฝึกรับแรงกดดันก่อนค่ะถ้าสมมติว่าเราไปสนามจริงแล้วก็แบบเจอเพื่อนรอบข้างมากมายเราอาจจะรู้สึกกดดันมากเกินไปค่ะแล้วก็การที่เราได้สอบสนามจริงก็คือเราจะได้ฝึกฝนข้อสอบด้วยค่ะแล้วก็เราจะได้ฝึกแบบว่าใช้กระดาษจริงๆอะค่ะว่าแบบเวลาเราสอบเราต้องพลิกกระดาษอ่านไปมาแบบไหนค่ะประมาณนี้ค่ะ หนูเชื่อว่า mock exam อะค่ะมันก็คนออกข้อสอบอะค่ะก็มีการอ้างอิงมาจากข้อสอบเก่าหรือว่าข้อสอบ blueprint ล่าสุดที่ให้มาก็หนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไปสอบใช่ไหมคะเราก็จะพอเป็นแบบอย่างได้ว่าข้อสอบจริงอะค่ะเราจะเจอประมาณไหนแล้วคะแนนเราจะอยู่ช่วงไหนแล้วก็หลังจากสอบ mock อะค่ะเขาก็จะมีแบบประเมินออกมาให้ซึ่งเราก็สามารถรู้ว่าเรายังขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าตรงไหนเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนของเราแล้วก็สามารถนำมาใช้ในการอ่านหนังสือต่อไปได้ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะก็อยากจะบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วก็สู้ไปพร้อมๆกันนะคะส่วนน้องๆก็มีเวลาเยอะอยู่พอสมควรก็อยากจะให้รีบอ่านตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าถ้าไม่รีบอ่านก็อาจจะมาเป็นเหมือนแบบพวกพี่ๆที่รู้สึกว่าอ่านไม่ทันค่ะ